สวัสดีครับ
ให้มาก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ให้เวลาเด็กไหม
ไม่อยู่นะ
ถามเยอะถาม
ครับ
ถามเนี่ย
ชิดๆกันชิดๆกัน
อันนี้พี่ขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรครับกางเกงมันในนี่ อ้าวมองด้วย
เอาก็มาบอกอะไรสักอย่างเอาไปนะ
ครับ
อามาโปรวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดแถลงข่าวผาราตรีมาลีรัตติกา
ใช่ครับมาแสดงความยินดีแล้วก็มามาดูไวท์ของความสนุก แล้วก็ความรุนระทึกในความน่ากลัว
อืม
จริงๆเป็นแฟนคลับบุปผาราตรีตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เวอร์ชันพี่พลอยเชอร์มานจำได้ว่าตอนนั้นไปดูในในโรงก็รู้สึกอุ้ยมันมันมีความ ไม่เครียดอยู่ในนั้น แต่ว่ายังผมชอบผีนะจริงๆแล้วผมยังไม่เคยเจอเป็นตัวตัวแต่ว่าอยากจะเจอก็เลยชอบไปดูหนังผีอะไรเงี้ยชอบความลุ้นระทึก
อืม
จริงไหมเนี่ย
จริง
โพโพเกิดไม่ทันยุคนั้นเลยนะ
ๆอ๋อขอบคุณ
โอ้ไม่ทันเหรอลูก
เออ
โบทันลุคไหน
อ่า
นี่โปทันยุคนี่เลยบุปผาราตรีมา
อ๋อไม่อันนี้เลย
มาลีมาลีรัตติกาล
เออ
อ่าโอเค
อ่า แต่ว่าแค่ไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีเท่านั้น
อ่า
พวกเราอาจจะไปโผล่อย่างนั้น
อ่า
นะ
ครับ
โผล่อาจจะเป็นผี
มี มีโอกาสเหรอมีโอกาสเหรอ
โอ้ยมันมันมันต้องรอติดตาม
เออ
เพราะว่าอันนี้มันคือหนังเรื่องที่สองของค่าย
อ่า
Be On Cloud ที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่ง
อ่า อืม
ก็รอติดตามกันว่าแบบจะเป็นไง อันนี้เป็นหนังผีเรื่องแรกนะของ Be On Cloud
เออแต่หลายคนคาดไม่ถึงเลยว่าพอหนังเรื่องที่สองเบลเขาจะกลายเป็นหนังผี
อ่า ครับ ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับเอาจริงๆจริงๆต้องบอกว่ามันถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นจังหวะเหมือนที่พี่ปอนบอกครับมีจังหวะที่มันจะ support คนในทีมหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับบันเทิงที่มันน่าสนใจมากๆก็พร้อมจะไป ไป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 ร่วมไปจอยเวนเจอร์เพราะอันนี้จริงๆเป็นการที่พี่ปอนไปจอยกับโครงที่มันมีอยู่อันหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุด
ใช่ พี่พิงลำมะเพิงใช่
เท่าที่ ครับ ครับ
เราจะไปโผล่สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อุ้ย
หรือว่าเป็นแค่เคสแบบ
มีโอกาสไหม
ไม่รู้เลย
เล็กๆน้อย
ไม่รู้เลย
คือคือถ้าโผล่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก
ไม่รู้เลย
เพราะว่าเราก็
ไม่รู้เลย
ให้ พี่เจดกับพี่วีวิเลตเขาเฉิดฉายไป
อ่า
ให้ตัวละครในนั้นเขาเฉิดฉายไป
ครับ
เราอาจจะแค่ไปแบบแบบแซมแซมไปเดินผ่านนะ
อ่า
แต่นับเป็นหนังเรื่องที่สองผมเลยนะ
เออใช่นั่น
อ่า
เออ
เป็นหนังเรื่องสอง
ขอสามวิกูก็นับเป็นหนังเรื่องที่สองในชีวิตดิอ่ะอ่ะ
เป็นหนังของตัวเองแล้ว
เฮ้ยแบบเออเราได้เล่นหนังแล้ว
พูดกับตัวเองนะ
เออ
อะไรเงี้ย
เรื่องที่สอง
นะมีชื่อไปติดใน ไอ เอ็ม ดี บี หน่อย
แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรในนั้นผมว่าคงเป็นน้ำหนักอะไรที่มันไปทำให้หนังมันเฮ้ยตลกขึ้นสนุกขึ้นหรืออะไรเงี้ยผม enjoy ดีๆครับ
ในใจเราอยากเห็นหนังเวอร์ชันนี้เป็นยังไงในความรู้สึกเราอยากเห็นแบบ
ไม่ได้คาดหวังเลยเอาโปคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ผมว่ามันจะเป็นความความหลอนที่มันสนุก เพราะว่าคืออย่างอย่างอย่างแต่ละตัวละครที่ที่เขามาเล่นอ่ะอย่างแบบพี่ยัดหรือว่าพี่ต้าเฟสเป้อะไรเงี้ยหรือแม้แต่พี่ปอมแปงเงี้ยคือคือโปดูผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วโปรู้สึกว่าเขาเขาเป็นคนเฮฮาแบบธรรมชาติ รวมถึงที่แบบว่าพี่สตาร์บัคอะไรพวกเนี้ยโปรู้สึกว่าเออมันมันมันน่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว เราอาจจะไป ดูความเครียดจากแบบพี่เจจากจากพี่วีไวเลตนะเสร็จปั๊บเฮ้ยเรามีตัวละครอื่นที่สร้างสีสันครับเออมันน่าจะ enjoy ทุกคนน่าได้ยิ้มกันได้ เพราะถ้ายุคสมัยนี้มันเครียดกันมากแล้วแหละมันก็ต้องผ่อนคลายกันหน่อย
แต่ไม่ได้เป็นผีเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หมายถึงพี่ไมค์
ไม่ถึง
อยากเหมือนกันครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆผมไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนอกจากความความแบบไปดูแล้วมีมีความสุขแต่แต่จะมีความสุขในแง่ของความแบบเฮ้ย ลุ้นกับผีหรือว่าเฮ้ยเฮียตลกจังเลยว่ะอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้คาดหวังแต่ต้องมีความสุขเข้าใจว่าน่าจะคือมันดูจากสีตรงนี้มันคงไม่แบบคงไม่ใช่อะไรที่มันแบบเครียดอยู่แล้วแหละครับ
แต่นี่คือภาพจริงนะอันนี้ภาพจริงเป็นภาพที่มองเป็นมุมเสยเออมันหลอนเหมือนกันนะ ต้มเพลงเฮ้ยเจ๋งมากพี่พี่บอยโกสิยพงษ์เขาเขาให้เพลงมายืมใช้
เออ
ครับ
แล้วบอกกันแล้วเรื่องนี้มีเพลงประกอบหลายหลายเพลงเหมือนกัน
อ่านะหมายถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ก็ก็เท่าที่เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เราก็มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกพอเป็นงานของ Be On Cloud ถ้าอะไรที่มันน่าจะทำให้ Be On Cloud เติบโตหรือว่าคนที่ชอบผลงานของพวกเรามามีความสุขก็ยินดีที่จะแบบ มาซับ
จะเป็นเพลงที่ยืมมาเปิดหรือว่าเอามาร้องใหม่
support กันและกันครับ โอ้นี่ไม่รู้เลย
เราจะร้องสักเพลงไหม
ไม่ใช่โปรดิว
เออเราจะร้องสักเพลง
ไม่ใช่โปรดิวเซอร์หรือ
เพลง
ไหม
ผู้กำกับไม่ทราบจริงๆครับ
ไหมเอ อ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
<laughs> ไม่ทราบจริงๆเอ
แหมเอ้ยเฮ้ยแต่เสียงเสียงเราก็ได้นะ
อ่าให้เขาร้องให้เขาร้องให้เขาร้อง
อ่า
แต่แต่คอมจังหวะไหมไม่รู้
ไม่คล่อมไม่คล่อมไม่คล่อม
แต่ และอีกโปรเจกต์หนึ่งที่คุณเฝ้ารอเลยโปรเจกต์โปรเจกต์ชายของเรา
อ่านี่เรา
โปรเจกต์
สองคน
ขายอันนี้
ชาย
ยัง
คือ
พูดได้เต็มที่
ไงชายจะยังไง
จริงๆแล้วเรื่องเรื่องบุปผาราตรีมาตีและมาลีรัตติกาลเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับเรื่องชายตรงที่เขาเกิดในยุคใกล้ๆกัน
ราชกิการ อ่าหนึ่งเก้าหกเก้า
สองสองห้าหนึ่งสองของชายเหมือนกัน
ตึกตึกได้ยินว่าสองห้าหนึ่งสามคือปีเจ็ดศูนย์ของชายมันเริ่มที่ปีหกเก้า
อ่า อ่าหกเก้าหนึ่งเก้าหกเก้า
หกเก้าในในคศ
ข้อสอง
หกเก้าจริงๆหกเก้ามันเป็นยุคที่แบบว่าช่วงช่วงแฟชั่นหรือช่วงการความฝรั่งอ่ะเข้ามาในไทยเยอะดังนั้นเราถ่ายที่ไทยพระนครก็จะมีอารมณ์ของความแบบ ผสมฝรั่งกับไทยเยอะมาก
ใช่ แล้ว
เป็นเสน่ห์มาก
แล้วเราก็ถ่ายต่างประเทศด้วย
อืม
คือต้องบอกว่าคือต้องบอกว่า จริงๆหลายคนก็รู้แหละว่าเขามีตรินแล้วก็ธันวาแต่ก็ต้องไปรอดูว่าตรินและธันวา ใครจะรับบทนั้นไม่ว่าโบหรือไมค์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีทั้งนักดนตรีทั้งนักเศรษฐนักเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยคืออย่างคือคืออย่าง part ของนักเศรษฐศาสตร์ หรือคือเขาเป็นคนที่ sense การแต่งตัวหรือแฟชั่นทุกอย่างอ่ะเราได้ทีมที่น่าสนใจมากๆมารวมกันในไทย ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้มันไม่เคยมีมาก่อน แล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นตากล้องหรือมุมภาพทุกคนมารวมกัน แล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะว้าวอ่ะรวมถึงแม้กระทั่งคนแต่งเพลงด้วยเขาแต่งเพลงให้ทั้งเซตเลย แต่งเพลงใหม่ซึ่งถ้าพูดชื่อมาเป็นเป็นคน
พูดเลยพูดเลย
ที่คนทั้งประเทศไทยรัก
พูดเลยไม่เป็นไรหรอก
พูดเลยพูดเลย
ได้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> แล้วก็เป็นหนุ่มนักดนตรีเขาก็จะเป็นเป็นคนที่เขาชอบสไตล์การดนตรี มาแต่งให้กับนักดนตรี ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครเล่นเป็นนักดนตรี เออ
ครับ ก็ก็จริงๆมันมีหลายนักมากกว่านักนักเศรษฐศาสตร์หรือนักดนตรีมันมีนักนั่นนู่นนี่เยอะกว่านี้เพราะจริงๆตัวละครหรือนักแสดงที่ติดต่อมาหรือพี่ๆบางคนเขาเสียเวลามา cast ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะเขาคิดว่าบทน่าสนใจเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่
จริงๆมันมันมันสำหรับผมนะมันไม่ได้มันไม่ได้แบนขนาดเป็นแค่หนังโรแมนติกที่เราจะถ่ายเห็นพระนครเห็นเมืองไทยเห็น
อืม
ไวที่มันแค่สวยงามแต่ว่าตัวบท ตัว subtext ที่รองอยู่ในนั้นเนี่ยมันมีความที่แบบทำให้เรารู้สึก อืมขนลุกและประทับใจในหนังอันเท่าที่ผมอ่าน
ใช่
scenario นะแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างที่โพบอกไปเรื่องเพลงเป็นเป็น เป็นอะไรที่สำคัญคือมันมี key หนึ่งที่ผมผมแชร์ในเรื่องชายก็คือผมว่ายุคสมัยก่อนมันมี มันเป็นยุค high touch ไม่ใช่ไฮเทคแบบเนี้ย มือถืออะไรเออมันไม่ได้แบบสื่อสารกันง่ายดังนั้นความละเอียดละเมียดแล้วก็เสน่ห์ของดนตรีเสน่ห์ของการเห็นไว้เสน่ห์ของการได้เจอกันการคุยกันมันคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างโรแมนติก
ใช่
แต่ความโรแมนติกแบบเมื่อก่อนก็อาจจะต่างผมคิดว่าต่างจากสมัยนี้พอสมควรนะครับ
คือมันสวยงามนะเพราะว่าเราเห็น ซีรีส์ต่างประเทศที่มาถ่ายที่ไทยโอ้ยสวยงามมากเลยเป็นมุมมองของเขาที่มองเข้ามาว่าไทยสวยงามไหมแต่วันนี้
อืม
เป็นการที่คนไทยอ่ะเล่าความสวยงามของคนไทย ในแบบของเราแล้วซึ่งคือมันงดงามมากตรงที่เราเราไม่ได้ทำซีรีส์ยาว แต่เราทำเสมือนว่า
สาม สาม อี พี แค่นี้เหรอ
เป็นหนังที่มาไม่ไม่เราทำเหมือนเป็นหนังมาต่อต่อกัน
ไม่บอกเยอะมันหลายตัวแล้วนะ
แต่ทั้งหมดคือเรื่องเดียวกัน
ก็คือแค่แค่แค่นึกภาพถ้าเคยดู KinnPorsche มันจะมีมันจะมี character หนึ่งที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นเหมือนกันเราทำโชว์โชว์หนึ่งโชว์สองโชว์สามโชว์สี่แล้วมารวมกันให้มันเป็นภาพใหญ่ต่อกันดังนั้นหนึ่งตอนคุณดูปุ๊บ
อ่า
มันก็จะรู้สึกอิ่มฟูแล้วก็ไปอีกตอนนึงก็อิ่มฟูแต่ว่าวิธีการอิ่มฟูก็เป็นทั้งบทหรือวิธีการถ่ายทำ location เองก็มีผล
ใช่
จริงๆ location เท่าที่เท่าที่ confirm และทราบมาแล้วเนี่ย มันมีหลาย location ที่
ที่ยังไม่เคยใช้
ที่เขาก็เขาสำหรับผมเขาก็เจ๋งดีที่สามารถไปไปไปถ่าย
ใช่มันเจ๋งมันเจ๋ง ใช่
ได้ครับ
บาง
ประมาณ
บางที่คือเป็นสถานที่จริงที่เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขาไม่เคยให้ที่ไหนถ่ายมาก่อนมันเจ๋งมากคือหลายๆคนที่มาแสดงเรื่องนี้เป็นนักแสดงอยู่แล้วแล้วเชื่อว่าทุกคนรู้จักขนาดบทเล็กบทน้อยคือเขาก็ยัง
ครับ
ยังมาจอยด้วยอ่ะ
ถ้าไม่เบรกพูดถึงเที่ยงคืนนะบอกก่อน
เออเออ
ความพร้อมของเราสองคนไปถึงไหนแล้วอะเออกับทำโปรเจกต์นี้ตอนนี้เรามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนแล้ว
ความชายมันมีนี่มาก
ใกล้แล้วกำลังจะเปิดกล้องแล้ว
อ่าจะเปิดกล้องแล้ว
ใกล้ใกล้มาก
นับนับเป็นอาทิตย์ได้
อืม
ๆครับแต่ว่าเรื่อง pre-production ก็ยังมีการทำไปเรื่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆมันเสร็จจริงๆมัน
อืม
settle ประมาณนึงแล้วแต่มีการ add on เอ่อ add on ครับไปหลายๆอย่างที่มันคิดว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะดีจะบทเหมือนวันก่อนผมนึกภาพคนบางคนที่น่าจะไป fit in แล้วทำให้คนดูเซอร์ไพรส์และประทับใจผมก็ ไลน์ไปบอกพี่ปอนเฮ้ยพี่น่าจะอย่างนี้ดีไหมลองติดต่อเขาไหมหรือเรื่องเพลงที่บอกจริงมันมีเพลง
อืม
จริงๆมันเพลงเยอะมากคนที่มาทำเพลงประกอบ และคนที่มาทำเพลงเป็นซาวด์แทร็กก็คนละคนกันเอ่อจริงๆซาวด์แทร็กก็ให้เอาง่ายๆก็คือพี่เจมนทน สำหรับผมและพี่ปอน
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
คือพี่เจมนทนเนี่ยเขาเขา
เขาเขาเขาทำโมเดิร์นฟุตเนี่ย
ใช่ด้วยความที่เขาทำ Wonderful แล้วก็ sense ของ sense ของดนตรีแบบวินเทจที่ให้ไว้แบบนั้นเนี่ยผมว่าในในภาพแรกคนแรกที่ที่เห็นก็คือพี่เจมส์มณฑล จริงๆเราหลายๆคนอาจจะจำภาพพี่เขาได้ว่าเป็นดาราที่หน้าตาดีและแสดงดีมาก
เออได้
แต่ว่าหลังจากที่เขาเลิกเลิกทำตรงนี้หลักๆ ก็คือนักดนตรีโปรดิวเซอร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาจะมา join project กันด้วยก็
มันมีความน่าสนใจเรื่องดนตรีเยอะ
แต่ตัวมาเองก็มีความพร้อมในการทำงานแล้วนะเหมือนก่อนหน้านี้มีกระแสอยู่มีกระแสข่าวมานิดๆหน่อยๆว่าเรื่องความไม่พร้อมในการทำงานของตัวเองนะ
อ๋อจริงๆจริงๆแล้วแต่คนจะมองจริงผมพร้อมตลอด ไอ้ไอ้เรื่องกระแสข่าวว่าไม่พร้อมเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะผมอาจจะไม่ได้เสพตลอด แต่ว่า ถ้าสุขภาพใช่มีผลเรื่องเรื่องเข่า
อ่า
ครับ
แต่เขามีความลงตัวโอเคกันแล้วกับการทำงานตอนนี้
อะไรนะฮะ
กับการทำงานที่จะกลับมาลุยงานหนักอีกรอบหนึ่ง
ก็โอเค แต่ว่าเข่าก็ยังเหลืออีกนิดนึงครับแต่ว่าในบทไม่ได้ไม่ได้มี
อืม
action อะไรมาก
ไม่ได้ action
ก็โชคดีครับแต่ว่านอกนั้น
พอจะ พอจะห่างหายไปจากการทำงานไปนานทั้งคู่เนี่ยต้องปรับตัวกันเยอะไหมคะ
ก็ปรับจูนนะ เราคือก็เหมือนพูดกันตามตรงอ่ะ
เริ่มเข้าแล้วแม่
คือพวกเราโตมากแล้วแหละเราคงไม่อ้อม
เริ่มเข้าแล้ว
เอาเอาโตพอยาวมาก
ขนาดนั้นมัน มันก็คือแบบว่า
ยาวมากรู้สึกรู้สึกรู้สึกเพิ่งเพิ่งวันเกิดรู้สึกไม่อยาก
เออ อ๋อโอเคโอเคมัน
อ่ะค่อนข้างโตค่อนข้างโต
คือมันก็ยากที่ปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโอเคคือความเป็น professional ที่เราทำงานได้ด้วยกันมาในมุมของพวกเราสองคนก็ก็ปรับตัวกันไปเราก็เหมือนเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ในวันที่โตขึ้นก็คิดว่าอันนี้จะเป็นอีกอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ที่ทุกคนต่างจดจำ MileApo ได้ อืมว่าแบบเฮ้ยเขาเขาโตขึ้นเขามีพัฒนาการจาก KinnPorsche ไล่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 กันมาจากมาแมสวงก็จนมาถึงวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนติดตามในบท character ใหม่ๆครับ
จริงๆถ้าถ้าสรุปในมุมผมง่ายๆ ถ้าขายของเนาะ
อืม
แล้วก็ชวนล่วงหน้าเลยก็จริงๆชายมันคืองาน craft งาน craft งานหนึ่งที่จะ present อัตลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของไทยในยุคช่วง หกเก้าเจ็ดศูนย์ทำนองนั้นไม่ใช่แค่ vibe แต่มันคือ story behind it แล้วก็รวมไปถึงบทนักต่างๆที่มากกว่านักเศรษฐศาสตร์หรือนักดนตรี
ใช่ใช่ใช่
มันจะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ทุกคน nostalgia นึกถึงอดีต และมีความสุขกับปัจจุบันรวมไปถึงจินตนาการถึงอนาคตที่เราจะใช้ชีวิตประมาณนั้นครับ
ใช่แต่คิดว่าแต่คิดว่าบทนี้เหมาะพี่ไมค์เพราะว่าตั้งแต่โปทำงานมาพี่ไมค์คือ คิดว่าเป็นเป็นหนึ่งคนที่ โปรู้สึกว่าทำงานแล้วเข้ากันมากที่สุด แล้วเขาก็ professional เสมอ
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้พร้อมแล้วแหละ
แสดงว่ากระแสข่าวที่เคยงอนกัน ไม่จริง
เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างนะ
เหมือนตอนนั้นที่บอกว่าลิ้นกับฟัน เคยเคยเคี้ยวเคี้ยวข้าวแล้วกัดลิ้นไหม
ใช่
เออ
อ่ะไม่เคยอ่ะก็คือต้องให้อาหารทางใส่น้ำเกลืออะไรนะครับ ถูกไหมอ่ะ มันเป็นธรรมชาติ
การกลับมา
บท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 หน่อย
ไม่เหมือนอย่างนี้เวลาเวลาด้วยความโตแล้วคุยกันตรงๆบางทีบางอย่างมันเห็นไม่ตรงกันเป็นต้นมันก็ต้องนิดนึงอะครับแต่เพื่อให้ได้
อืม อืม
result หรือว่าเป้าหมายดี
ใช่
ที่สุดเดียวกันประมาณนั้นครับ
การการตกลงกันการกลับมาเริ่มต้นใหม่ของเราครั้งนี้มีการตกลงกันยังไงบ้างว่าเอ้ยสมมติถ้าผิดใจกันแล้วเธอจะต้องบอกกับฉันตรงๆหรือว่าจะต้องอะไรยังไงมีการปรับแบบมีข้อไหนที่แบบเออ
โอ้ยจับมือไงจับมือจับมือไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
นี้เลยเธอต้องพูดกับฉันอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
เออไม่เอาเลยนะไม่ดื้อเลยนะ
ดีนะเฮ้ยแต่สุดท้ายคือพี่มายเขา professional มาก
เออ
แล้วแล้วโปก็รักในการทำงาน
เออ
คือคิดว่าทุกคนต่างโฟกัสในสิ่งเดียวกันรวมถึงทั้ง Be On Cloud ทุกคนเชื่อว่าโอเคเราอยากได้ผลงานในในแบบที่มัน มันจะมันมันจะฝากไปให้ กับกับที่ที่เราเกิดมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป้าหมายรวมคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคิดว่าพวกเรา มาชัวร์แล้วก็โตมากพอที่จะจะเดินทางร่วมกันได้
เอาจริงๆสำหรับ
แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือรุนแรงเหรอแบบ
ไม่
ไม่เกี่ยว
ว่าโกรธกันงอนนานกันอย่างนี้เหรอ
ไม่แรง ไม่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 แรงสำ
ไม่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 ก็ไม่รุนแรง
สำสำหรับผมกับโปก่อนผมคิดว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแต่แค่แต่แค่จังหวะตอนนั้นที่เรารู้สึกเฮ้ยมันมีหลายๆสิ่งแล้วผมหายไปนาน
ใช่ใช่ อืม
ด้วยด้วยเข่าเอยด้วยหลายๆอย่างด้วยงานที่มันเอาตรงๆก็ไม่ค่อยได้เจออยู่ในไทยช่วงนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่ ใช่ แก่แล้วไงก็ต้องรักษาเข่าบ้างเออมีบ้าง
ก็ยังไม่แก่เองโอ้ยี่สิบหกเองเพิ่งเลยเบญจเพสมั้งเนี่ยเพราะเบญจเพสเข่าเลยเจ็บ
อ๋อ อ๋อโอเค เออ
เรียกว่าไมค์กับอาโปก็พร้อม comeback แล้ว
พร้อมแล้วพร้อมครับพร้อมกลับมา enjoy กับทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน
ครับลองดูจากงานแล้วก็ลองดูจากอื่นๆด้วย
เรา
ครับ
ครับน่าจะสนุก
แล้วเราทั้งคู่ได้บทเรียนเหมือนเอาบทเรียนมาใช้ยังกันยังไงใน
ที่ผ่านมา
เรียน
การความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้อะไร
ต่อไป
เฮ้ยเหมือนเหมือนเราเกลียดกันเลยอะเดี๋ยว
เริ่มใหม่ไหมเหมือนเริ่มใหม่
เหมือนเป็น
เดี๋ยว
ไหมหรือว่ายังไง
คู่รักเหมือนเป็นคู่รักเลยเนี่ย
แป๊บนึงโทษนะ
ครับผม
เออ
เออ
อะไรที่ทำผิดพลาดไปแบบ
กูกับมึงเกลียดกันใช่ไหม
เออ
ว่า
เดี๋ยว
ก็ขออภัยนะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเกลียดกันใช่ไหมไม่ได้เกลียดกันนะ
ไม่ได้ไม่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 ได้
โอเคโอเค
ไม่ได้เกลียดแกไม่เกี่ยว
ไม่คืออย่างนี้คือเราไม่ได้ทะเลาะกันแรงขนาดนั้นครับแต่ว่า
อืม
เออ
ด้วยด้วยมีอะไรพอมันมีจังหวะในการขอโทษผมรู้สึกว่าการการได้พูดกัน รวมถึงหลายๆคนที่เป็นห่วงมันก็เป็นจังหวะที่ดีแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่าลึกซึ้งในความโกรธเคืองมันมันไม่ครับ
ไม่หรอก
แต่ว่าส่วนเรื่องงานเป็นเรื่องที่ว่า จริงทัศนคติหรือว่า purpose เนี่ยมันอันเดียวกัน
ใช่
โดยเฉพาะชายเพราะชายไม่ใช่มีแค่เราสองคนหรือ Be On Cloud มีกระทรวง กระทรวงด้วยแล้วก็มีพี่ๆที่เราอยากจะ support
ใช่
โครงการที่ support product ที่มา tie-in เราก็เลยเต็มที่ที่สุดครับ
ใช่ก็ก็ก็คิดว่าพวกเรา คิดว่านี่เป็นหนึ่งเชื่อว่าทางพี่มายก็ก็รู้สึกเหมือนเหมือนกันว่าพวกพวกเราคือคนที่ทำงานและ sync กันมากซึ่ง อีกเอ่ออีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยพวกเราจะเดินทางไปปารีส
มันมัน
ใช่ก็การ comeback กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแบบจริงๆจัง
ก็พร้อมพร้อมเสิร์ฟความความจริงเหมือนเดิม
เดี๋ยวมึงเข้ากูใช้ไม่ได้แล้ว
ๆแน่นอนพวกเราแบบว่า enjoy กันอยู่แล้วอ่าพวกเราคือหนุ่มสามสิบที่ยังวิ่งได้
เออเออ
เน้น
เหมือนเด็กวัยรุ่น
เน้นอายุจากอายุเป็นเพียงตัวเลขลูกใช่ไหมครับอายุเป็นเพียงตัวเลข
อ๋อ เฮ้ยล่าล่าสุดผมไปงานเขาดาวเขาไปงาน Be On Be On Cloud เขาดาวเนี่ยแล้วก็แบบมีน้องๆในค่ายเขาคงเมาแหละเขาบอกว่า
เรียกอะอ่า
นี่พี่พี่ฟังหนูนะ
อ่า
คือหนูอ่ะ respect พี่มาก แต่ว่าพี่อ่ะหนูนับเป็นเหมือนพ่อเลยพ่อ พ่อพ่อฟังหนูนะแบบไปคิดใจว่าเฮ้ยสามสิบเรียกพ่อแล้วเหรอแบบเฮ้ยรู้สึกเออว่ะแต่พี่ไม้คงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีแหละเพราะว่าผ่านมานาน
เออ เอา
นะ
สวัสดีครับ
พ่อพ่อแป๊บนึง
ขยี้จัง
เจียบพูดตรงๆว่าเจ็บ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
แม่ลองถามเขาว่าว่าใช่หรือเปล่า เผื่อจะได้ไปถามรอบหน้าไง
สองสามขอบคุณค่ะ